バイ
バイバイ
ウィー
バイバイね
バイバイ。
ตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ ทุกคนกำลังเช็คอินนะคะ มาแล้ว มาแล้ว เย่เย่เย่เดินมา พอมาถึงข้างในนะคะ ทุกคนวันนี้ก็จะเป็นชั้นแรกนะคะเพราะว่าเราจะมาทำ2วันนะคะนี่เราอยู่ที่ชั้น2นะคะ ทุกคน ลิ้นพันกันมากนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาพักดื่มน้ำนะคะ คือดูหน้าบีนะทุกคนเมื่อวานนะคะ เริ่มงานแบบตอน6โมงนะคะ กว่าจะเลิกกว่าจะทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ให้พนักงานขับรถนะคะ มาเอาขยะเนาะแล้วก็กว่าจะได้กลับนะคะ ก็2โมงเช้าอ่ะทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะบีจะออกไปทำงานนอกนะคะ กับป๊าป๊าแล้วก็เดี๋ยวจะไปค้างคืนกันด้วยค่ะพี่จางมาส่งมาม่านะคะไฮพี่จางもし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 し誰もしもしわじき何見てる？あ
座面とウレタンの前だけ。
ประชุมนะคะว่าเราต้องทำอะไรบ้างแล้วก็แบบต้องใช้เวลากี่ชั่วโมงนะคะเพราะว่าเราทำงานตอนกลางคืนนะคะ
無駄のないようにパーってやれば5台ずつぐらい並べてパーパーってやれば無駄ないと思うから大丈夫だと思うんですけど。
อุ้มลูกก่อนไปทำงานนะคะ
バイバイね、次さん。
バイバイね。いい子ちゃんちゃんね。はい。よろしくお願いいたします。バイバイね。
はい。
ちゃんバイバイ。
赤井君そこに先輩の後ろにある。
バイバイ。見て、チキちゃんバイバイ。
バイ
バイバイ。
ウィー。
バイバイね。
バイバイ。
じゃあ。
ตอนนี้บีใกล้ถึงที่ทำงานแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็ผ่านโตเกียวสกายทรีด้วยค่ะ ทุกคนสวยมาก
うんこだべ、どう見ても。
いや、あれ、まああれだけど。
さつまいもみたいな。
さつまいも。
さつまいも新しい発想だぞ、お前。
皮むいちゃったらあんな。
あの信号をね、右。右だけど、この右、雷門の右じゃなくて、こっち側の右ね、あきちゃん。
あ、わかる。ตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ ทุกคนกำลังเช็คอินนะคะ ก็จะเป็นมาในมุมแบบของเสื้อของบริษัทนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเช็คอินอยู่ตอนนี้เช็คอินมาแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะมาดูนี่อาหาร300 เยนนะคะ คือเยอะมาก คือราคาถูกมากนะคะทุกคน300 เยน โอ้ ตรงนี้ก็จะใกล้ตรงที่โตเกียวสกายทรีนะคะ โยสกี้อยู่ข้างหน้านี่ เราก็จะไปเดินเล่นนะคะ แล้วก็กินข้าวกัน
じゃあここよ、ワーク。これ。
どっち？
これ。
こっち？
うん、これ。
ああ。
ここは。
こっちなの？
うん。
ที่ทำงานของเราอยู่ตรงนี้นะคะนี่ ร้านนี้เลย
こういう。
น่าจะเป็นแบบภาพยนตร์นะคะทุกคน
いっぱい屋さん。
สูงมากนี่คือทำงานของเรา ตรงนี้นะคะคือที่ทำงานของเรานะคะ
ここよ、ここ。今日ワーク、ここ。
ภาพยนตร์น่าจะเป็นแบบว่าภาพยนตร์นะคะ
うん。
ข้างบนเนาะ เดี๋ยวถ้าเราไปทำงานนะ เย็นนี้เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ
でかい。
บรรยากาศวันนี้คนเยอะมาก
何しますか？
นี่โยสกี้แล้วก็ป๊าป๊าอยู่ตรงนี้ แล้วก็พนักงานนะคะ คนคือเยอะมาก บรรยากาศกำลังดีนะคะ ไม่หนาวไม่ร้อนมากนะคะ
飲むよね。あれ、
อ้าวこれドンキーจ้ะ ดองกี้โฮเทลนะคะทุกคน
弁当買ってビールでも買って部屋で飲んで寝るか。
ね。
どう今日は。
今日はね、そんなに飲めない。
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ทุกคนเวลา 2 ทุ่มนะคะ 2 ทุ่ม 20 นาทีนะคะ ก็คือว่าเรานัดกันนะคะ ที่จะเริ่มทำงานเนาะก็ประมาณก็3 ทุ่มนะคะทุกคน แต่ว่าเราก็ตื่นก่อนนะคะ แล้วก็ลงมาก่อนเวลาก็คือนัดเวลากับพนักงานก็คือทุกคนเลยก็คือ 2 ทุ่มครึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะไปถึงที่ทำงานประมาณ3 ทุ่มเนาะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีใครลงมาเลย <laughs> มีกับสามีอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาที่ดื่มกาแฟกันแล้วก็ รอพนักงานนะคะ รอทุกคนลงมาเนาะตอนนี้ ดูบรรยากาศวีก็เพิ่งตื่นนะ ทุกคนอาบน้ำแล้วก็นอนนะคะ แล้วก็ตื่นก่อนเวลาทุกคน แล้ววีจะบอกอะไรวีจะเล่าอะไรฟังก็คือว่า ตั้งนาฬิกาปลุก 2 ทุ่มแต่ไปกด 08.00 นะคะ <laughs> นั่นก็คือ 2 โมงเช้าทุกคนตลกมาก คือวีง่วงนอนนะคะ แล้ววีก็กดวีก็บอกว่าเอ้ยแล้วก็สามีก็ปลุกวีบอกว่าเอ้า ทำไมอ่ะทำไมไม่ปลุกสักทีนะคะ ความจริงก็คือว่าเราต้องการตื่น 2 ทุ่มแต่เราไปเปิดไปกดตั้งนาฬิกาปลุกตอน 08.00 นั่นก็คือ 2 โมงเช้านะคะทุกคน <laughs> ตลกมากดูหน้าวีนะคะ ยังนอนอยู่เลย เดี๋ยวรอพนักงานมานะคะ นี่ก็คือโรงแรมที่วีมาพักนะคะทุกคนคือรอทุกคนอยู่หน้าโรงแรมนะคะ โรงแรมชื่อว่า อะไรวะ Hotel เคอิฮันนะคะ เคอิฮัน Hotel ดู นี่ รออยู่ข้างหน้าเลยยังไม่มีใครมาเลยนะคะ ดูสามีวีอยู่ตรงนี้ บรรยากาศนะคะทุกคน ทุกคนก็เริ่มกลับบ้านกันแล้วนะคะ แบบ นี่เดี๋ยวให้ดู รอบๆนะคะ ตรงนี้ใกล้เซนโซจิเนาะที่พี่ถ่ายก่อนบอกหน้านี้แล้ว มีอะไรจะเล่าให้ฟัง คนที่เนี่ยคนเสื้อดำอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือลูกค้าของป๊าป๊านั่นเอง แล้วก็เขามารอตอน 8:30นอนนัดกัน <laughs> เมื่อกี้ป๊าป๊าทักเขาไม่หันมานะคะ เพราะว่าใส่แมส
みんな何やってんの？
เจอกันแล้วเจอกันแล้ว <laughs> ทุกคนดูดิ นี่เจอกันแล้วคุยกันแล้วนะคะ เมื่อกี้ป๊าป๊าบอกว่าโอこんにちはใช่ไหมสวัสดีครับสวัสดีครับอะไรเงี้ยเขาก็ไม่หันมานะคะ <laughs> หามากตอนนี้คุยกันแล้วมาแล้ว <laughs> มาแล้ว เย่เย่เย่ เดินมา <laughs> สุโกยดา เดินมาแบบว่า ซามุยโย นี่ ค่ะเรากำลังเดินไปที่ parking กันเนาะ เพื่อที่จะไปเอาของแล้วก็อุปกรณ์นะคะ นี่ถึงแล้ว P นะคะตัว P ตัวนี้ก็คือ parking นะคะ นั่นรถจอดที่นี่ อุปกรณ์มาแล้วนะคะประมาณนี้ ที่ทำงานเราก็ใกล้ดองกี้นะคะ นี่ดองกี้ ใกล้เซนโซจิเลยนะคะ ที่นี่ก็มีแบบ คนมาอยู่เรื่อยๆนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาปิดกี่โมงพอมาถึงข้างในนะคะ ทุกคน วันนี้ก็จะเป็นชั้นแรกนะคะว่าเราจะมาทำ2วันนะคะ คือวันนี้เราก็จะเสร็จให้ในภายในวันนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ ก็จะมีช่างส่วนที่แบบถอดเครื่องนะคะ ถอดเก้าอี้ นี่เราอยู่ที่ชั้น2นะคะทุกคน <laughs> ลิ้นพันกันมากนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาพักดื่มน้ำนะคะ เหนื่อยมาก ตัวนี้คือเป็นเก้าอี้ที่ ทำกันอยู่เนาะ ก็บียูสกีแล้วก็ปาปานะคะ เดี๋ยวพาไปดูว่า
3時で130ってことは
อันนี้คือทำจะเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็รอให้
10 時には回らないよ。
พนักงานที่ใส่ประกอบนะคะ
昨日より遅い
เขาขึ้นมาเอา
じゃないの。
かな。まあ、
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกโนรินะคะ
あとどんだけ追い上げられるかだ。やっぱ場所、
今日何時からスタートしたかだよね。
昨日でも10 時半
10時くらい。そうそうそう。
10 時だった？
そう、10 時半くらいね。
10時、10 時半、10時半。昨日。
10時も。
昨日は10時半。
そうそうそう。
今日10時？
今日10時。
10時だった？ 10時は2時間だから。
อันนี้ก็จะเป็นโนรินะคะ ทุกคนแล้วก็นี่ ยายสงเคราะห์นะคะ ยางพาราเนาะ
そうだね。
ติดแล้วก็ติดตัวนี้นะคะ
2 時で100、
คือก่อนที่เราจะติดนะคะ เราก็
2 時で120。
จะอันนี้คือเป็นตัวเก่า มันจะ แข็งมากๆเลยนะคะ ถ้าเทียบกับใยสังเคราะห์ตัวใหม่ที่เราเอาเข้ามาเสริมนะคะ เนี่ยมันจะแบบตรงนี้จะนุ่มมันแข็งนั่นแหละ แต่ว่ามันจะนุ่มสบายกว่านะคะ เพราะตัวนี้เป็นใยสังเคราะห์ที่ใช้เวลาหลายปีแล้วนะคะ น่าจะ 20 ปีแล้วมั้งประมาณนี้นะคะ แล้วก็มันแข็งอะทุกคนมันแข็งไปเลยอะเหมือนไม้อะเหมือนเรานั่งไม้นะคะ ทุกคน เหมือนเราปูเสื่อแล้วก็ แบบปูเสื่อในพื้นแบบพื้นกระเบื้องอะทุกคนมันคล้ายๆแบบนั้นเลยนะคะ แล้วเราก็มีตัววัดตัวนี้ เพื่อที่จะ
ハウスキーパーが絶対に落とされてるから、それで俺動きちゃったり
เอามาใส่ตรงนี้นะคะ แล้วก็
それ貼るの忘れてて。
ขีดเมจิกตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัดส่วนนี้ออกไปนะคะเหลือไว้แต่ข้างหน้าเนาะเพราะว่า
あれでもわかんないですよね、教えてくれないとね。
ข้างหน้าเจ้าของนะคะ เขาก็ต้องการที่จะให้มันเป็นแบบรูปเว้าเดิมนะคะ แล้วก็จะทิ้งตัวนี้ไปให้มันแข็งๆเนาะ ข้างหน้าก็จะแข็งอยู่เวลาที่แบบว่าเราจะใส่แบบอะไรนะใยสังเคราะห์เข้ามานะคะ ทุกคน เวลาลูกค้ามานั่งนะคะ จะได้แบบว่า ไม่แบบไม่แบบ มันจะ ยังไงอะพูดไม่ถูก มันแข็งใช่ไหมมันก็จะแบบว่าคงทนแนวนานกว่านะคะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นฝั่งที่เอาตัวเก่าออกมา นี่นะคะ เอาตัวเก่าออกมาแล้วก็แกะตัวนี้ออกใหม่นะคะ นี่ ฝั่งโน้นโยสกี้อยู่ฝั่งนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นใยสังเคราะห์ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น อะไรนะ เป็นปลอกนะคะ เป็นปลอกของโซฟานะคะ เดี๋ยวบีจะพาทุกคนเข้าไปดูว่าข้างในมันเป็นยังไงนะ ส่วนข้างในตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นชั้น2 ข้างล่างนะคะ เมื่อวานนะบีก็ทำเป็นตรงชั้น1หมดแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงละครนะคะ คล้ายๆโรงละครแหละของญี่ปุ่นนะคะ นี่ ข้างล่างก็จะมีประมาณ200 กว่า 200 กว่านะคะ ประมาณ 220 นะคะ ที่นั่งเนาะ ข้างบนก็จะมี 100 กว่าที่นั่งนะคะ ตรงนี้ก็จะมีช่างคนละชุดนะคะ ที่มาแกะของออกแล้วก็ช่างของพวกเรานะคะ เดี๋ยวขอถ่ายนิดนึงเนาะเกรงใจนะคะโยสกีฝั่งนี้นะเล่นโทรศัพท์นะ
6時ぐらい。
ส่วนเดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้บ้างของบีนะคะ ที่ดูแต่ก่อนหน้านี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้
俺とヨシキは渡辺さんの車で乗って帰る。
เดี๋ยวให้ดูผ้าตัวเก่ากับตัวใหม่ ทุกคนตอนนี้ง่วงนอนมากเลยค่ะ เพราะว่าเวลาประมาณ เที่ยงคืนนะคะ เราทำงานตอนกลางคืน
いいんだよな、俺だけ渡辺さんと帰ったの。
นี่คือตัว เก่านะคะ นี่คือตัวใหม่ ตัวเก่ากับตัวใหม่นะคะ อันนี้จะแบบออกเป็นผ้า ส่วนตัวนี้จะออกเป็นแบบว่าเป็นผ้าเป็นหนังมากกว่านะคะ การใช้งานบีคิดว่ามัน
よしきも帰るか、俺じゃあ。なんか
ก็คล้ายๆกันเนาะแล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะทุกคน
よしきも乗って帰るか。
ตอนนี้ก็เป็นเวลาพักนะคะทุกคน คือดูหน้าบีนะทุกคน เมื่อวานนะคะ เริ่มงานแบบตอน6โมงนะคะ กว่าจะเลิกกว่าจะทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ให้พนักงานขับรถนะคะ มาเอาขยะเนาะ แล้วก็กว่าจะได้กลับนะคะก็ 2โมงเช้าอะทุกคน
ただ俺の道具とコンプレッサーだけ先輩置いてってもらえばいいかな。
คือการทำงานตอนกลางคืนกลางวันมันไม่เหมือนกันเลยนะมันแตกต่างกันมาก
一応、うん。多分ほら、
เพราะว่าตอนกลางวัน
みんなが帰ってく頃まだつけてるから、確か。
พวกเราก็จะแบบว่าใช้ชีวิตปกติเนาะ ถึงกลางวันอะนอนบีก็นอนแบบไม่ค่อยหลับนะคะทุกคน
なんかあったら困るもんね。
คืออยากจะทำอันนั้นทำอันนี้ อันนี้ยังไม่เสร็จเลยอยากจะเคลียร์งานนะคะ อยากจะเคลียร์แบบอะไรหลายๆอย่างมากๆเลยนะคะ แล้วพอแบบใกล้ถึงเวลาที่จะนอนเนาะ6โมงทุ่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
腹減ったな。なあ。
เราก็
腹減ったらよし
ถึงเวลาทำงานแล้ว แต่เป็นเวลาที่เราง่วงนอนนะทุกคน
腹減んない？
คือเหนื่อยมาก
あ、そう。
แต่ก็ต้อง สู้นะคะ
なんかあそこの、何がすごいな。じゃあ行けよ。
คือวันนี้บีก็อยากให้ทุกคนแบบ
もう帰っていいよ、じゃあ、ありがとう。
พยายามถ่ายคร่าวๆนะคะทุกคนแต่ว่าเวลาทำงานคือถ่ายไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามันแบบเหนื่อย แล้วก็เราก็ต้องรีบมากๆเลยนะคะ รีบในการแบบว่าทำงานเราอยากจะเสร็จอะทุกคน คือใช้เวลา 2 วันนะคะ
先輩6人も乗ってるから事故には気をつけてよ。
แล้วก็เก้าอี้ประมาณ 342 ตัวนะคะทุกคน
先輩。
ทั้งแบบผนังแล้วก็ทั้งแบบเบาะนั่งนะคะ เราก็เลยพยายามที่จะแบบให้เร็วที่สุดอะ
6 人も乗ってるから事故には気をつけてください。
ทุกคนเหนื่อยมากแต่คือ ขนาดพนักงานทุกคนก็เหนื่อยนะคะ แล้วก็ป๊าป๊ายังเหนื่อยกว่าเลยนะคะ
絶対先輩の方がいい。ああ、俺も安心していられないよ。
เดี๋ยวหมดเวลาพักแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพยายามถ่ายให้ดูนะว่า เราทำอะไรบ้างเนาะ
いいよ、金も。
เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็คือโรงละครที่วีใช้เวลาทำ2วันนะคะ แล้วก็พนักงานกันอีก 4-5 คนนะคะนอนโรงแรม1คืนด้วยนะคะ ทุกคนก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะคะ ก็คือเหนื่อยมากๆเลยนะคะ ทุกคนทำงานกลางคืนนะคะ แล้วก็เลิกแบบ6โมง7โมงอะไรเงี้ยทุกวันเลยนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยจ้าทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ ทุกคนบีก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บีด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย มาต้าเน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน